มีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า ผมอยู่กับลมหายใจระหว่างวัน เมื่อจิตฟุ้งไปเมื่อจิตคิดไปผมก็รู้ ว่ามันคิดมันฟุ้ง อะไรอย่างเงี้ยนะ พอพักหลังนี่ผมก็ยังอยู่กับลมหายใจเป็นปกติแต่จิตมันชักเฉยขึ้นผมก็รู้ จิตมันเฉยมันไม่ค่อยฟุ้งมันแทบจะไม่ฟุ้ง ผมก็ผมก็ทำอย่างเงี้ย แล้วจะทำยังไงต่อ คำถามนี่ก็ ก็เป็นธรรมดานะเรามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งก็คือมีมีลมหายใจมีจิตที่คิดฟุ้งซ่านมีจิตที่อะไรแต่มีอะไรเรารู้เท่าทัน เรารู้เท่าทัน พอเรารู้เท่าทันสติเรารู้เท่าทันในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยคือ ไอ้เก่าที่มันฟุ้งอ่ะไม่ที่มันฟุ้งเพราะมาก่อนเนี้ยเรา เราใช้ความคิดเรารับเรื่องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมากอ่ะ นะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายๆเรื่องมันจิตมันก็ฟุ้งพอเรามาดูรู้เท่าทันปัจจุบันเข้าเราก็มารู้จิต ว่ามันฟุ้งเรามันเราก็รู้ว่ามันฟุ้งเราประกอบกรรมใหม่ไงเมื่อก่อนนี้เราเราไม่รู้ว่ามันฟุ้งแต่เราทำตามมันเราเข้าไปแสดงไงเรื่องนี้เกิดเรื่องนี้ดับเรื่องนี้เกิดเรื่องนั้นดับอะไรต่อมีอะไรไปหลายๆเรื่อง เพราะว่าเราไม่รู้เท่าทันมันเราประกอบกรรมเก่าอย่างนั้นพอเราพอมาเราเจริญสติอยู่ ก็ดูลมหายใจมันก็ดูเหมือนกับให้เป็นปัจจุบันอารมณ์เนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยจิตฟุ้งซ่านจิตอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ทีนี้พอเรามารู้เท่าทันมัน นะมันก็เลยเฉย พอรู้เท่าทันมากๆสติดีสมาธิก็เกิดขึ้นมันเป็นสมาธิธรรมชาตินะมันก็เลยเฉย นะเพราะจิตมันมีพลังเพิ่มขึ้น มันก็เลยเฉยต่อสถานการณ์เราจะทำไงต่อ ก็เงี้ยที่เรามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่ง คราวนี้ก็ถ้าเราจะมีเราถ้าถ้าจะให้ผ่านจุดนี้ คือไอ้ความเฉยนั้นมันมีพลังจิตนะมันก็เลยไปข่ม ไอ้สิ่งที่เราเคยประกอบความฟุ้งซ่านแล้วเราขาดสติแล้วจนกระทั่งพอเรามาเจริญสติมันก็เห็นความฟุ้งซ่านเห็นความคิดนึก พอมันเท่าทันปัจจุบันมันข่มได้มันก็เลยเฉยต่อสถานการณ์แต่เราก็ยังไปติดความเฉยอีกนะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องถ้าสมมติเราจะปฏิบัติเพื่อดับเพื่อไปนิพพานถูกทางนะ เราต้องให้มีสัมปชัญญะด้วย คือจะเข้าไปรู้ชัดไงพอรู้ชัดปุ๊บเนี่ยมันจะ เกิดลบสัญญาล้างสัญญาถ้ามีความรู้สึกที่ชัดเจนแล้วก็มีสติ แล้วก็เรียกว่ามีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งตะกี้นี่มีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งนะเป็นสมาธิธรรมชาติอยู่ คราวนี้เรามีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง เรามีสัมปชัญญะเข้าไปเนี่ยสติอยู่กับสัมปชัญญะแล้วก็อยู่ในฐานกายก็ดี ฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมก็ดีเนี่ย เราให้มีสัมปชัญญะเข้าไปด้วยแล้วก็สติสัมปชัญญะสองตัวจะเป็นตัวทำลายความยินดีร้ายนี้ทิ้ง ไอ้ความฟุ้งซ่านความราคะโทสะโมหะหรือว่าความเฉยที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่มาประกอบกับจิตอย่างหนึ่งเป็นเจตสิกนั่นเอง จะเป็นบุญญาภิสังขารอบุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารจะเป็นฝ่ายดีก็ตามชั่วก็ตามหรือเฉยๆก็ตาม อัพยากตาธรรมา จะเป็นกุศลธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลกุศลธรรมากุศลธรรมาที่เป็นฝ่ายกุศลอัพยากตาธรรมาเป็นฝ่ายแล้วเฉยๆเพราะนั้นเรา ถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อไปนิพพานเราจะต้องมีสัมมัญญะกับอีกสติสัมมัญญะสองตัวเนี่ยจะเป็นตัวลบสัญญาล้างสัญญาเป็นสัญญาเวทยิตนิโรธคือความดับสัญญาเวทนา ก็เจริญมาถูกทางแล้วล่ะแต่เพิ่มสัมมัญญะเข้าไป เราจะเห็นมันดับโปร่งเบา ไม่ใช่เบาตัวเบาเหมือนคนจะเหาะได้ไม่ใช่อย่างนั้นเบาจากไอ้พวกอำนาจของกิเลสตัณหา หัวสมองจะโปร่งจิตใจจะสบายเป็นปกติมีชีวิตอยู่เป็นปกติ เป็นทางพระนิพพานนะถ้าเรามีสติสัมปชัญญะแล้วเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ย นะ ให้เด่นชัด ถ้าเราดูสัมปชัญญะที่กระทบปลายจมูกเราจนกระทั่งเห็นใจเต้นเราดูใจเต้นต่อเนี่ยจะเป็นทางตรงเลย เห็นแน่นเครียดโล่งเป็นทางตรงเราเห็นชัดเลย แต่ถ้าดูดูแบบที่ดูตะกี้เนี่ยเราก็ทำทำต่อไปแล้วตอนหลังเนี่ยเราต้องยก ถ้าไปถึงความเฉยที่มันสั่งสมมากๆเข้ามีพลังมากเข้าเราจะต้องยกจิตสู่พระไตรลักษณ์คือทำลายความเฉยทิ้งอีก นะเพื่อดับ เพื่อไปพระนิพพาน นะก็ อธิบายตามหลักสติปัฏฐานสี่นะเพราะสติปัฏฐานสี่มันมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อมเป็นทางไปนิพพานโดยตรง ถ้าสมถะมันแค่รูปฌานสี่รูปฌานสี่นั่นนะ วิปัสสนาเนี่ย มันก็ตัวปัญญา